สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะตอนนี้นะคะ วันนี้นะวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูชมบรรยากาศ อันนี้อันนี้เป็นโซนบริเวณรอรอขึ้นนะคะ รอขึ้นไปที่ชั้นอ่าชั้น ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปจนถึงชั้นที่ สามสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าดูสิคนเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวมาให้ชมบรรยากาศเนาะที่หอโหวดชั้นสองของค่ะของเรานะคะ คุณลูกค้าดูสิ คนเยอะมากนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะมามาเที่ยวกันนะคะ มาเที่ยวมาได้นะคะเนี่ยค่ะ มาแม่นะคะ มาเที่ยวได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะโหกำลังเข้ามากันเยอะมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าดูสิ นี่ค่ะ มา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 นะคะเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเกิดแต่ว่าจะขึ้นไปช็อปเฉยๆเนาะนะคะ เดินเดินผ่านตรงเครื่องสแกนตรงนั้นนะคะ เดินผ่านตรงเครื่องสแกนนะ จะเห็นบันไดนะคะ บันไดขวามือนะคะ เดินขึ้นมาได้เลยนะ เดี๋ยวดูชมก่อนดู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  เยอะมากๆเลยค่ะ ดูดูค่ะ ดูค่ะ เยอะมากๆจริง ๆ ค่ะโอ้ดูดูค่ะ อะไรค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ดูสิ มีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปสวยมากๆเลยเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะ มาเที่ยวกันนะคะ วันนี้นะคะนุ่มก็จะอยู่วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ สัปดาห์วันหยุดนะคะนุ่มก็จะอยู่ที่หอโหวดนะ มาทักทายมาหากันได้นะคะ อยู่หอโหวดชั้นสามนะคะ คุณลูกค้าคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคนเยอะมากเลยค่ะ ตรงบริเวณรอขึ้นลิฟต์คือเยอะมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ เข้าห้องน้ำก็จะอยู่ชั้นสองนะ ห้องน้ำจะอยู่ชั้นสองกับชั้นล่างสุดนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ เอ้เยอะเลยค่ะนะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปต้อนรับคุณลูกค้าอยู่ด้านบนเนาะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ แวะหาแวะทักนุ่มได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ โอเค ขอบคุณเดี๋ยวเจอกันจ้าสวัสดีค่ะ